จะผัดหมี่จ้า ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ ผัดหมี่กินกับตำบักหุ่ง เราใส่ไข่ก่อนนะคะ ใส่ไข่แล้วค่ะใส่เส้นหมี่ลงไปพี่น้อง ใส่เส้นหมี่ลงไปนะคะ อืม คลุกไปค่ะ ผัดหมี่พี่น้องเสร็จละ ผัดหมี่นะคะ น้ำเดือดตัดค่ะ แล้วจะไปตำบักหุ่งด้วยเลย ผัดหมี่เสร็จแล้ว ผัดง่ายๆนะคะ เราไม่ต้อง ผัดให้มันยุ่งยาก แค่ผัดใส่ไข่คือนี่แหละธรรมดาผัดกับวันนี้ ไม่ได้ไปตลาดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ